वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภอยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีประจำเดือนเมษายน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุขทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตที่อยู่บนโลกใบนี้ ทุกคนต้องการความสุขความสำเร็จ แต่หากบางสิ่งบางอย่างก็ต้องการ แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเอง พลังใจเป็นสิ่งที่จะนำทางให้เราพบกับความสุขความสำเร็จ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคน ขอเพียงแค่เราคิดดีทำดี ปฏิบัติดี ศาสตร์ของการทำนาย เราก็ต้องการที่จะรู้ไว้ เพื่อมีทางแก้ไข เพื่อรู้แนวทาง รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนาย ชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หากมีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ก็จะได้หาหนทางการแก้ไขเสริมในดวงชะตานะคะ เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก คุณจะได้โชคจากหญิงสูงวัย หญิงสูงวัยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ คุณจะได้โชคจากผู้หญิงค่ะ คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือคนเก่าๆติดต่อคุณมา หรือคุณอาจจะต้องได้เคลียร์เรื่องเก่าๆ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำไว้แล้วคุณต้องจัดการแก้ไขคลี่คลาย แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับ งานธุรกิจต่างประเทศที่คุณต้องได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน คุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลถึงต่างประเทศค่ะ เกณฑ์การเงิน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้เกณฑ์การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บ มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไปค่ะ ระวังคำพูดจากผู้ใหญ่ อาจจะทำให้คุณต้องทุกข์ ต้องกลุ้ม เป็นกังวล ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นบิดามารดา เป็นพ่อแม่ของคุณ หรือหัวหน้างาน เขาอาจจะมีคำพูด แต่คำพูดนั้นอาจจะไม่ได้ใช่ทำร้ายคุณ เขาอาจจะตักเตือนคุณ ก็ขอให้คุณพิจารณาไตร่ตรองนะคะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องทำ ต้องจัดการ ต้องทำด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง มักจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ ความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ หากใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนที่รู้ใจค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยกับเกณฑ์การงาน มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ อาจจะงานล้นมือ หรืองานมีที่ต้องทำต้องจัดการ งานค่อนข้างยุ่งวุ่นวายนะคะ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวังไว้ แต่มันเหมือนหมากับดวงจันทร์ เหมือนอะไรที่คุณคิดไว้วางไว้ มันไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่คุณหวังหรือคุณต้องการ คุณจะได้โชคจากคนอายุน้อยกว่า คนอายุน้อยจะได้นำโชคนำสิ่งที่ดีมาให้กับคุณ หากคุณไม่มีบุตรไม่มีธิดา คุณอาจจะมีเกณฑ์มีบุตรมีธิดาเกิดขึ้น คือจะได้โชคจากเด็กจากคนอายุน้อยกว่าค่ะชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางไกล เดี๋ยวเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกล คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นค่ะ เกณฑ์การเงินมีมาไม่ขาดมือ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ มีซ้ายก็คือได้ขวาเข้ามา ได้ซ้ายเข้ามา แต่ก็จ่ายออกไป เป็นไปโดยปกติ แต่ไม่ติดขัดค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน เรามาสรุปกันในเดือนเมษายนของชาวราศีพิจิก เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ เดี๋ยวเรื่องนู้น เดี๋ยวเรื่องนี้ แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้เกี่ยวกับเกณฑ์การงาน การเงินได้เข้ามาทั้งก้อนเล็กและก้อนใหญ่ แต่ก็มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป เกณฑ์ของความรัก คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำข่าวดีมาให้กับคุณภรรยาของคุณอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร เพราะคุณมีเกณฑ์ได้โชคจากเด็กจากคนอายุน้อยกว่า หรือบางคนลูกอาจจะให้โชค บอกหวยรวยเบอร์บอกเบอร์ลอตเตอรี่อะไรก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะคุณจะได้โชคจากคนอายุน้อยค่ะ แต่มีบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ตามหวัง คุณก็อย่าตั้งเป้าเยอะ ตั้งเป้าน้อยๆ หากไม่ได้ ก็จะได้ไม่ต้องเสียใจผิดหวังเยอะ แต่การรอคอยมันไม่ได้ผิดหวังเสมอไป คนเรานั้นมันก็ต้องมีได้มีไม่ได้บ้างเนาะ มันคือสัจธรรมของชีวิตค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกล คุณจะได้โชคจากทางไกล เกณฑ์การเดินทางไกลปกติดีไม่มีปัญหา สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เรามาดูบทสรุปของไพ่องค์มหาเดวะกันนะคะ ว่าพระองค์จะประทานพรเช่นไรให้กับชาวราศีพิจิก ขอมหาเดวี ขอมหาเดวะ ขอพระองค์โปรดมีเมตตา ขอ เปิดทางเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิก ในเดือนเมษายนด้วยเทอญโอม ไพ่ของพระตรีมูรติ และไพ่ขององค์พระสรัสวตี ความนึกคิด ความคิดที่สร้างสรรค์ สิ่งกำเนิดใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จะเข้ามาให้กับชาวราศีพิจิกได้เรียนรู้ คุณจะสามารถเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ และคุณจะสำเร็จในสิ่งนั้น ช่วงนี้คุณจะมีโชค มีสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณค่ะ เตรียมพบกับสิ่งใหม่ๆ ความสุข ความสำเร็จ แล้วการตัดสินใจ ขอให้ตัดสินใจให้ดี แล้วสิ่งที่คุณเลือก สิ่งที่คุณตัดสินใจ จะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ